Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
อ่ะหันหน้ามา อวยพรหน่อยอวยพรเมื่อกี้อวยพรน้องคนแรกไปละมาอวยพรน้องคนนี้มาขอให้อั่งเปามีความสุข
ขอให้อั่งเปามีความสุข
เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่
เป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่
ของคุณครูโสด้วย
ของคุณครูโสด้วย
ของ teacher มิตรด้วย
ของ teacher มิตรด้วย
ของพี่ติ๋มด้วย
ของพี่ติ๋มด้วย
ทำเหมือนกับของเพื่อนเมื่อกี้เอาไปยืนข้างหลังอั่งเปาลูกไปยืนข้างหลังอั่งเปานะคะไป ให้อั่งเปาอยู่หน้าลูกไปทำรูปหัวใจให้อั่งเปาหน่อยเอาหัวใจไว้ข้างบนลูกหัวใจไปข้างบนโอเคอั่งเปาโอ้โหมองไม่เห็นเจ้าของวันเกิดเลยอั่งเปาขยับขึ้นมาลูก อ่ะหันหน้ามาอ่ะบอกสิพวกเรารักอั่งเปานะ อ้าว mini heart หน่อย mini heart เอารูปหัวใจหน่อย I love you โอเคเอาให้เฮหนึ่งรอบหนึ่งสองสามเย้